ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ หลายๆคนถามพี่นันเข้ามาว่าทำไมช่วงนี้พี่นันไม่ได้เทรด Olymp Trade เลยนะ แล้วทำไมถึงโดดมาเทรดของ IQ Option อีกแล้วนะคะก็ประเด็นสำคัญก็คือ มันเติมตังเข้าไปแล้วเวลาเราถอนตังออกมา ของ Olymp Trade มันจะช้า นะคะสำหรับพี่นันนะแต่ของคนอื่นนี่พี่นันไม่รู้นะสำหรับพี่นันนะคือเวลาพี่นันถอนตังออกมาเนี่ย มันค่อนข้างที่ได้ช้าเนาะ แต่ถ้าเป็นของ IQ อ่ะพี่นันถอนปุ๊บไม่ถึงชั่วโมงอ่ะมันก็จะเข้ามาให้พี่นันละพี่นันก็เลยเลือกที่จะ เทรดของ IQ Option มากกว่านะถึงแม้ว่า IQ Option เขาจะโดนค่าคอมมิชชั่น นะคะหลายๆคนก็อาจจะโดนหรือเปล่านะแต่ของพี่นันโดนนะ <laughs> โดนทุกรอบ4 บาท เอ้ย4 บาท 4 เหรียญบ้างนะ2 เหรียญบ้าง 3 เหรียญบ้างก็แล้วแต่ว่ายอดเงินที่พี่นันสั่งถอนออกมานะมันเท่าไหร่นะ ก็จะโดนค่าคอมมิชชั่นตลอดทุกวันนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเทรดของ Olymp Trade นี่ มันช้านะช้ามากๆ แต่ว่ามันก็ไม่โดนค่าคอมมิชชั่นนะอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของ Olymp Trade เขานะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะเดือนนี้พี่นันทำ ก็ยังปิด รอบเดือนของ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ยังเป็น กราฟสีเขียวอยู่นะคะก็ยังไม่ได้ขึ้นสีแดงนะแต่ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะนิมิตหมายที่ดีที่จะแบบว่าเป็นกำลังใจให้เราว่าเอ้ยเรายังอยู่ในเกณฑ์ที่เทรดได้ดีอยู่นะแล้วก็ยังทำเงินได้ดีอยู่นะ ถึงแม้ว่าบางวันก็จะเสียบ้างล้างพอร์ตบ้าง แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะก็ฝากเอาไว้นะสำหรับใครที่อยากจะ หารายได้เสริมด้วยการอยู่บ้านนะคะช่วงโควิดแบบนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็ลองมาฝึกเล่นดู ไปโหลดนะจาก Play Store มาแล้วก็ มาตั้งค่าในโทรศัพท์แล้วก็มาสมัครนะคะหรือว่าจะกดใต้คลิปวิดีโอของพี่นันก็ได้นะคะกดเข้าไปนะคะ ก็สมัครตามขั้นตอนนั้นได้เลยนะคะไม่ยากนะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเทรดนะชีวิตติดเทรดแบบพี่นันนะอยู่บ้านหาเงินกันช่วงโควิดออกไปไหนไม่ได้ก็มานั่งเทรดกันนะมีอะไรก็มาพูดคุยกันนะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราไปดู ว่าเดือนนี้พี่นันเป็นยังไงบ้างเป็นสีเขียวเท่าไหร่ ไปดูเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่ ชื่นชอบแล้วไม่รู้ว่าเฮ้ยแล้วเราจะต้องทำยังไงอ่ะเข้าไปสมัครยังไงนะคะ ง่ายๆนะคะไปที่ Play Store ได้เลยนะแล้วก็ไปกด แอปของ IQ Option เข้ามาแล้วก็ติดตั้งซะนะ เสร็จแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เขาแนะนำเราเข้ามา หรือ จะให้มันง่ายกว่านั้นก็ได้นะเพื่อนๆกดใต้ คลิปวิดีโอของพี่นัน พี่นันจะทิ้งลิงก์นะคะ กดเข้าไปปุ๊บก็สมัครตามขั้นตอนได้เลยนะ อีกอย่างหนึ่งมันก็จะเป็น รายได้ของ Affiliate ที่จะ ส่งยอดมาให้พี่นันด้วยเนาะ ก็จะ ส่งยอดยังไง คืออันนี้มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ ก็คือว่าเป็นการแบบว่าอะไรอะ การทำ Affiliate เนาะสำหรับใครที่เคยทำนะ พี่นันก็ทำอยู่นะ ก็ไปกดได้นะ เป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะ ให้พี่นันด้วยนะ แล้วก็ไม่ใช่ว่ามันได้เยอะอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะ ก็ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าต้อง กดเข้าไปสมัครแล้วมันต้องทำยังไงนะคะ อันดับ ที่1ก็คือติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ เขาก็จะให้เงิน demo เข้ามานะคะ เสร็จแล้วเราทุกคนได้ demo เท่ากันหมดเลยนะคะ ก็คือ 10,000 เหรียญนะ แล้วก็ไป ฝึกเล่นฝึกเทรดลองดูว่าซื้อขึ้นเป็นยังไง ซื้อลงเป็นยังไง เราจะได้เงินยังไงนะคะ ถ้าเกิดเล่นได้แบบอยากจะสร้างรายได้แล้วอ่ะ ก็ไปที่ ฝากเงินนะคะ ฝากเงิน ขั้นตอนการฝากเงิน พี่นันก็ทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ ถ้าใครไม่รู้นะ ก็ทำคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็ไปทำตามขั้นตอนนั้น ไปดูก่อนก็ได้นะ พี่นันก็ทำลิงก์เอาไว้เหมือนกันอยู่ กดตัว i ได้เลย กดที่ตัว i ได้เลยนะ พี่นันทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ แล้วก็ มี คนถามมาว่าสอนไหม อันนี้ <laughs> พี่นันยังไม่เก่งถึงขั้นที่จะต้องสอนแบบว่ามาเปิดคอร์สสอนอะไรนี่ไม่ใช่นะ ส่วนมากพี่นันก็เป็นลูกศิษย์เขาอีกทีนึง เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เดี่ยวนะคะ ใครที่เพจ โค้ชเดี่ยวอเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยใน เพจก็พิมพ์ค้นเข้าไปแล้วก็ไปคุยกับอาจารย์เขาได้เลยนะ อาจารย์เขาสอนดีมากนะคะพี่นันก็สามารถสร้างรายได้มาจากอาจารย์เดี่ยวนี่แหละ นั่งดู YouTube อาจารย์เดี่ยวทุกวันทุกวัน แล้วก็ ตัดสินใจเก็บเงินไปเรียนกับอาจารย์อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ ถึงเป็นพี่นันได้ทุกวันนี้นะคะ ที่สามารถทำรายได้ขึ้นมา ก็ เป็นเพราะอาจารย์เดี่ยวเหมือนกัน ก็ลองไปเรียนนะคะ ใครที่ชื่นชอบชีวิตติดเทรดแบบพี่นันนะคะ โอเค ก็ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ